เนี่ยคนทำเกษตรนะมีใจรักเกษตรไหม เนี่ยคุณ นะณสมบัติอันแรกต้องมีนะฉันทะความพอใจ นะพอใจในการทำสมาธิ นะไม่ใช่พระไปสวดสามสนัยเนี่ย ฉันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัตตยัง วิมังสาธิปัตตยังเนี่ย นะไปสวดได้แต่สวดแล้วก็เอ๊ะอะไรเนาะอะไรเนาะ นะ นะเพราะฉะนั้นใน ใน นะสหัสนัยนะเขาก็บอกว่าอิทธิบาทนี่แหละถ้าอยากได้ฌานหนึ่งสองสามสี่นี่นะ ให้มีอิทธิบาทสี่นะมีฉันทะในการทำสมาธิ นะมีฉันทะในในอารมณ์ที่ตนเองกำหนดนะ นะแต่ตอนสวดมันก็ฉันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัตตยังก็ไม่รู้นะจักอะไรเป็นอะไรเนี่ยบางทีก็สวดสนุกนะ นะมันสวดสนุกสวดสนุก บางทีก็ว่าโอ้ยเขาไปสวดส่งผี นะสวดสวดส่งผีเวลาพาพาผีไปเผาเนาะพาศพไปเผา มาสวดส่งผี แต่จริงๆมันไม่ได้สวดส่งผีหรอกมันบอกคนเป็นนี่เนี่ยถ้าอยากได้ฌานหนึ่งสองสามสี่นี่เด้อให้มีฉันทะนะความพอใจ นะให้มีวิริยะให้มีความเพียร ให้มีวิมังสามันติดตองหาเหตุหาผลทำไมมันสงบทำไมมันไม่สงบอันไหนเป็นอุปสรรคอันไหนไม่เป็นอุปสรรค นะอยู่ในเรือนว่างไหมอยู่ในที่วิเวกไหมนะ หาเหตุหาผล นะแล้วก็จิตตะก็เอาใจใส่ เอาใจใส่ มันทำบ่อยๆเจริญบ่อยๆดูแลอันไหนเป็นอุปสรรคก็ละออกไป อันไหน ทำแล้วมันดีมันงอกมันงามก็ เอาทำทำเข้ามาอันนี้จริงๆนะเป็นธรรมะก็สอนแบบนั้น แต่ว่า มันมียุคหนึ่งที่ ที่ ที่ศาสนาเข้ามาเผยแผ่ใหม่ๆนะ นะความเชื่อของคนเดิมๆนะเขาเขาจะมีแต่มนต์มีแต่คาถา นะเอาอะไรก็ต้องมีมนต์ต้องมีคาถา นะนิมนต์พระไปขึ้นบ้านก็ต้องมีมนต์มีคาถา นะ นักปราชญ์หรือว่าพระสงฆ์ที่มาเผยแผ่ยุคนั้นก็เลยเออนี่แหละเอาคำสอนนี่แหละไปสวด นะเอาคำสอนนี่แหละไปสวดให้เป็นคาถา นะเป็นคาถาอันนี้คาถา นะทำน้ำมนต์งานแต่งงานเนี่ยคนออกลูกง่ายเด้อ นะอันนี้เป็นคาถา นะขึ้นบ้านใหม่เด้อนะอันนี้เป็นคาถานี่อันนี้อันนี้เอาคำสอนมาสวด นะแต่ในคำสอนบางบางบทก็ มันก็มีมนต์พราหมณ์ปนมาดา นะสิบสองตำนานเนี่ย เอามนต์พราหมณ์ใส่ไปได้มนต์พุทธใส่ไปได้ นะก็สวดปนกันอยู่ในนั่นแหละนะ อันไหนเป็นพราหมณ์อันไหนเป็นพุทธก็ไม่รู้แหละ นะแต่ฟังไม่ออกเหมือนกันทั้งสอง นะเพราะว่ามนต์ มนต์พุทธก็เป็นภาษาบาลี นะก็ ฟังก็ไม่รู้นะไม่รู้เนื้อความ นะมนต์พราหมณ์เป็นภาษาบาลีนะไม่รู้เนื้อความ เราก็ต้องมามาแปลอีกนี่แหละพาโยมสวดมาแปล ถ้าแปลแล้วเราก็จะได้ รู้จักความหมาย นะ อันนี้ก็เท้าความไปไกลเลย นะเพราะฉะนั้นเราย้อนกลับมาสมาธิเราเหมือนเดิม นะอยากได้สมาธิต้องสร้างฉันทะให้เกิด นะเกิดในไหนนะเกิดในการดูลมหายใจ นะพอใจไหมพอใจดูลมหายใจนะเราพอใจไหม นะหรือว่าดูท้องพองท้องยุบพอใจไหม นะพอใจที่จะดูท้องพองท้องยุบนะมีความชอบมีความยินดีในการดูท้องพองท้องยุบก็ดูท้องพอง นะมีฉันทะมีความพอใจในการดูลมหายใจเข้าออก นะก็ดูลมหายใจเข้าออก แต่ถ้าดูไปแล้วอึดอัด ไม่อยากดูมัน ไม่อยากกำหนดแบบนี้นะ นะมันไม่สนุกแบบนี้ไม่อยากทำ และนี่เขาเรียกไม่มีฉันทะ โอกาสที่จะเกิดสมาธิก็ไม่มีนะ นะแม้ไปใส่ในการทำมาค้าขายการเราเรียนหนังสือก็เหมือนกันนะ นะคนเรียนหมอก็ให้มีฉันทะในการ เรียนหมอ นะคนเรียน บริหารก็ให้มีฉันทะในการ รักในการบริหารเหมือนกันเถอะ แต่ถ้า รัก เป็นเกษตรเนี่ยไปเรียนหมอเนี่ยมันก็ขี้ข้านอยากเรียนอยากท่อง ไม่อยากดู นะธรรมะข้อที่สองมันไม่เกิดนะวิริยะ นะวิริยะนี่คือความเพียรนะเพียรที่จะ ดู ลมหายใจเข้าออกนะถ้าขี้ข้านดูก็ไม่เป็นสมาธินะ นะไม่ไม่เป็นนะ นะ เพราะฉะนั้นต้องมีความเพียร ต้องกล้าที่จะดู นะกล้าที่จะทิ้งความขี้เกียจกล้าที่จะทิ้งอุปสรรคที่มันจะเป็นข้าศึกต่อสมาธิ นะต้องกล้าที่จะทิ้งนะเรียกว่าความเพียร นะดูบ่อยๆทำบ่อยๆนี่มันก็ธรรมะข้อที่สองก็เกิดนะ นะวิมังสานะมันติดต้องหาเหตุหาผล นะทำแบบนี้สงบนั่งแบบนี้มันปวดหลังไม่เอา นะก่อนนั่งสมาธิก็กินน้ำหลายๆก็ปวดหลังก็ไม่เอา นั่งไปสักครู่ก็ปวดฉี่ปวดเยี่ยวก็ไม่เอา นะเพราะนั้นก่อนนั่งสมาธิก็กินน้ำให้น้อยอย่างนี้ นี่นะคือหาเหตุหาหาผลมันเนี่ย นั่งอยู่ตัวตรงๆมานั่งได้นานนั่งนานๆนะนั่งคัดสมาธิ นะมันนั่งได้นานนั่งพับเพียบมันเอียงๆมันนั่งได้แป๊บเดียวไปเนี่ย ยังหาเหตุหาผลเนี่ยนี่เรียกว่ามีมังสา นะแต่จริงๆเราก็มีอยู่ในตัวเนี่ยแต่เราก็ไม่รู้จักว่ามันเรียกว่าอะไรนะธรรมะเรียกว่าอะไร นะแต่ถ้าเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นแบบนี้เราก็จะได้ไปเจริญนะเจริญทำให้มันงอกงาม นะเหมือนเราสวดนี่แหละนะสัมมาวายโม นะเพียร ละบาปที่เป็นอกุศลนะเพียรเจริญนะ สิ่งที่มันเป็นกุศลให้มันเจริญเพราะนั้นเราก็ดูเราก็เพียรเจริญ นะอันไหนความดีกุศลมันเจริญก็รักษาไว้ นะ ทำที่ไม่เป็นอกุศลก็เพียรระวังไม่ให้มันเกิดนะ นะแล้วก็ มันก็มีอยู่ในบทสวดเนี่ยนะสวดเมื่อกี้เนี่ยสัมมาวายามะนะ นะเพียรระวังบาปอกุศลไม่ให้เกิดเพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว นะเพียร นะ ทำให้กุศลมันเกิดขึ้น นะ พอกุศลเกิดขึ้นแล้วก็เพียรระวังไม่ให้มันเสื่อมรักษาไว้ นะเป็นการรักษา นะไม่ได้นี่เราก็ น้อมเข้าไปเอามาใส่กับสมาธินะ มองหาสมาธิทำไงจะเป็น ถ้าไม่เป็นก็หาวิธีใหม่ ไม่ต้องฝืน นะสมาธิมีตั้งห้า นะสี่สิบกองนะ ไม่ต้องฝืน ดูลมหายใจมันว้ายมันไม่เห็นสงบสักที หากองใหม่ หาหาอุบายใหม่ ไม่ต้องฝืนสามสิบปีนั่งไม่เคยสงบ ก็เอาอันเดิมนี่แหละ <laughs> นะ เราเราเราจะพัฒนาเลยนะก็มันไม่มันไม่เจริญน่ะนะ นะทำสามสิบปีแล้วก็ดูตัวเองนี่แหละนะสมาธิมันไม่นานนะมันทำไม่นาน นะบางคนทำก็ทำอยู่นะทำกรรมฐานกองเดิมๆนะ มันต้องต้องเพียรนะมันต้องเกิดนะ บางทีก็ไม่รู้ไม่หาเหตุหาผล นั่ง นั่งเผื่อว่ามันสงบ นะบางวันมันสงบเองเราก็รู้สึกว่าโอ้วันนี้ดีมันสงบเนี่ย แต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าสร้างเหตุยังไงให้ผลแบบนี้เกิดนะ นะเราไม่รู้แต่ถ้าเรารู้นะสร้างเหตุแบบนี้ผลแบบนี้เกิดเรานั่งแล้วก็สร้างเหตุแบบนั้นเลย นะเหมือนอาตมาบอกเลยนะหายใจยาวๆหายใจยาว เข้าออกไปเนี่ย มันเป็นการสร้างเหตุให้ให้เป็นสมาธิ นะเราก็รู้แล้วก็เริ่มเริ่มต้นโดยเหตุถูก ไม่ใช่นั่งคาดเดาเอานะนะวันนี้นั่ง ไม่รู้จะนั่งยังไงก็มานั่งตามนี่นั่งรับตาแล้วกัน นั่งคิดไปเรื่อยเบิ่งนั่งนั่นนั่นนี่ไปเรื่อยแล้วแต่มันจะสงบ ถ้ามันสงบก็โชคดีไป ถ้ามันไม่สงบก็ เดี๋ยววันหลังไปนั่งใหม่ไปเลย นะเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่รู้เหตุมัน นะ การนั่งสมาธิก็เหมือนกับการทำไร่ทำนาเนี่ยนะโยมอยากได้ข้าวนะโยมก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ที่จะไปทำนา นะ นาแบบไหนดีเมล็ดข้าวแบบไหนดี นะที่หว่านหรือที่ดำจะเอามากหรือจะเอาน้อยโยมก็วางแผนนะที่ต้องไถต้องดำต้องหว่าน นะหว่านก้าถอนก้าไปดำหรือว่าที่หว่านเทือกเอาเลย ก็เตรียมนะแล้วโยมก็ได้ผลผลิตตามสมควรแก่เหตุ ในการกระทำนั้นๆนะการประพฤติปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ สร้างเหตุ สร้างเหตุให้สมาธิเกิด นะสมาธิก็เกิด นะถ้าเราไม่ไม่รู้เหตุ เขาบอกให้กำหนดให้รักษา นะรักษาอารมณ์รักเด้อ เราก็ไม่รักษาเลยนะ ให้ดูลมหายใจเด้อก็ไม่ดูนะ นะดูลมหายใจไม่ถนัดก็ ท้องพองท้องยุบเด้อท้องก็พองก็ไม่เอาเลยนะ นะ ตจปัญจกากรรมฐานนะผมขนเล็บฟันหนังเด้อ ก็ไม่เอาอีกนะ นะผมผมผมนั่งบริกรรมผมผมเราก็นึกเห็นเส้นผมบนหัวนี่นะ นะผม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 เนี่ยตจปัญจกากรรมฐานเนี่ยกรรมฐานห้า นะแต่ว่านี่ก็เป็นกรรมฐาน ที่เป็นมาตรฐานนะ พระอุปัชฌาย์เนี่ยต้องให้ครับพระบวชใหม่ทุกรูปนะ นะเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ว่าโดยอนุโลม นะตะโจ นะขาทันตาโลมาเกสา กลับไปกลับมา แต่ว่าเรา <coughs> เราไม่ต้องว่าไม่ต้องว่าเมื่อทั้งห้า เกสาผมเนี่ยเราก็ดูแต่ผมอย่างเดียว เพ่งไปหาผมเนี่ยนึกผมนึกหาผม ผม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 เนี่ยนะผมบนหัวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมันเกิดความรู้โอ้ผมเนี่ยสมัยเราเป็นหนุ่มเป็นสาวผมก็ดำดี นะโอ้เนี่ยผม เอ้ผมมันก็มีร่วงเหมือนกันนะเนี่ย เออผมมันก็มีหมดอายุเหมือนกันนะผมมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะ นะบริกรรมรักษาไป นะถ้าที่เอาแค่สมถะแบบผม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 นะระลึกเพ่งไปอยู่แต่ก็ ก็เส้นผมแต่นั้น นั่นก็เป็นสมาธิแล้วนะแต่ถ้าจะยกขึ้นวิปัสสนาก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของเส้นผม นะมีรุดมีร่วงมีเปลี่ยนสี มีอิสระมีงอก มีเกิดมีตาย นะในเส้นผมบนหัวเราเนี่ยหนึ่งเส้นหนึ่งชีวิตนะพอผมงอกก็เกิดหนึ่งเส้นพอผมร่วงก็ตายหนึ่งเส้น นะไม่รู้กี่แสนชีวิตบนเส้นผมบนหัวเนี่ย นะแล้วนั่นก็ยกขึ้นสู่วิปัสสนา นะ นะหรือว่าจะค้นค้นก็นะคะ นะ ตาโจนะหนังนะพิจารณาหนังก็ได้นะตาโจหนังมั้ง นะ เกสาโลมานะขาทันตาตาโจนะเอาตาโจหนังพิจารณาเล็บก็ได้เล็บก็นะขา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 เอาไหนอันหนึ่ง เอาอันนี้ก็ลักษณะการ ยกกรรมฐานเยอะแยะ นะ ถ้ามันไม่ได้อีกก็ เพ่งพระพุทธรูปนะ นะเอาพระพุทธรูปมาตั้งไว้ข้างหน้าก็นั่งเพ่งเลย หาพระพุทธรูปเองที่เราที่เราชอบที่สุดเนี่ยนะ ดูเรามีความสุขเหมือนกันเลยพระพุทธรูปไหนสมมติ พระพุทธรูปในโบสถ์เราดูเราเรามีความสุขเลยเนี่ยไปนั่งมองพระพุทธรูปมีความสุขแล้วก็นั่งรับตานึกถึง นะพระพุทธรูปนึกถึง นะพระพุทธรูปที่บริกรรมไปด้วยก็ได้พุทธังสรณังคัจฉามิก็ได้ นะ นะหรือว่าที่พุทโธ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 ก็ได้ นะใจยินดีในพระพุทธรูปก็ เดี๋ยวก็เป็นสมาธิมีความสุขแล้วเกิดปิตินะยิ่งเพราะว่าเรามีความชอบใจในพระพุทธรูปเป็นทุนเดิม อันนี้ก็เป็นสมถะเหมือนกันเป็นการทำสมาธิเหมือนกัน นะมันมีตั้งหลายกล่องเลือกเอา นะเพ่งน้ำก็ได้ น้ำก็ไปนั่งริมฝั่งน้ำเห็นน้ำนั่งเพ่งน้ำนะมองดูในน้ำเห็นน้ำกระเพื่อมหรือว่าน้ำนะ นะ สีสันของน้ำน้ำสีใสๆแล้วก็นึกถึงน้ำแล้วก็บริกรรม นะ นะ บริกรรมอาโปอาโปก็ได้นะเป็นภาษาบาลีหรือจะน้ำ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 ก็ได้ นะ ว่ามันก็หลายนะสมาธินะ แต่ว่าหลัก การมันก็คือ รักษาใจให้อยู่ในอารมณ์นั้นๆนะรักษาใจ ให้อยู่ในสิ่งที่เราบริกรรมเหมือนกันหมดทุกกอง นะรักษาเหมือนใจรักษาเหมือนกันหมดทุกกอง นะ อันนั้นก็ ลูกแก้วอย่างธรรมกายนี่ก็เพ่งลูกแก้ว นะก็แจกลูกแก้วไปคนละลูกลูกแล้วก็นั่งเพ่งลูกแก้ว นะก็นึกถึงลูกแก้วนะบริกรรม นะ สัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังแล้วก็นึกถึงลูกแก้วใสๆอันนั้นก็ของเขาเขาเขาเคยแบบนั้นเขาก็บริกรรมได้ นั่นก็เป็น อุบายในการ ทำสมาธิทั้งหมดเลย นะสี่ทิศกองนะถ้าหาไม่มีก็ เปิดหาในหนังสือไม่ถูกกองไหนกองหนึ่งก็ แต่ว่า พระพุทธเจ้าก็รับรองอยู่นะว่าอานาปานสตินี่ เหมาะ ทุกสำรับ คนทุกวัย ทุกจริต นะ นะทุกจริตทุกวัย นะบุคคลปรารถนากายไม่ลำบากจิตไม่ลำบากให้เจริญอานาปานสติ นะพระพุทธเจ้าก็เลือกอานาปานสติ นะนั่งดูลมหายใจนะวันตรัสรู้ก็เจริญอานาปานสติ นะพุทธเจ้าก็เลือก เลือกกรรมฐานอานาปานสติเหมือนกัน นะ สอนสอนอานาปานสตินะเยอะแยะไปหมดเลยนะอานาปานสติอย่างละเอียดเลย นะอย่างบทเราสวดอานาปานสตินะสิบหกขั้นตอน สอนจนละเอียด นะนี่ก็ ถือว่าเป็นกรรมฐานนะนะไม่นะ ถ้าไม่สงบก็ลองเปลี่ยนดูเด้อโยมถ้าไม่สงบ แต่ถ้าสงบแล้วดีแล้วนั่งแล้วมีความสุขแล้วก็เจริญต่อไปเรื่อยๆนะเจริญต่อไปเรื่อยๆพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์นะ ความพ้นทุกข์ก็ให้ตั้งเป้าพ้นทุกข์ในปัจจุบันนี่แหละ ในอัตภาพนี่แหละ นะไม่ต้องรอพ้นทุกข์แต่ตายแล้ว นะ เรารอเราพ้นทุกข์ตอนนี้แหละมันก็ตอนนี้แหละ นะเรามีทุกข์อันไหนเราก็สลัดอันนั้นออก นะจิตใจขณะนี้เราไม่ทุกข์ก็ดูว่าโอ้จิตใจมันไม่ทุกข์มันเป็นแบบนี้ ทำยังไงมันจะอยู่แบบนี้ได้เป็นเวลานานๆนะทำยังไงจะรักษาใจแบบนี้ไปได้ โอ้นิพพานชั่วคราวก็เรียกว่านิพพานชั่วคราวก็ได้นะ นะใจที่มันไม่ทุกข์ในปัจจุบันขณะนี่ นะ ถือว่านิพพานชิมลองก็ได้นะ นะ แต่ว่าจริงๆก็มันก็ ยังเรียกนิพพานไม่ได้ดอกนะเพราะว่านิพพานนี่เป็นชื่อเรียกของสภาวะธรรมที่ไม่มีการ ปรุงแต่งนะเรียกเป็น อสังขตธรรมไปแล้วแต่ว่านี่เรายังมีการปรุงแต่งอยู่แต่ว่าเราก็เทียบเคียงว่าอารมณ์ที่มัน ยังไม่ได้ปรุงแต่งยังไม่ได้ มีการ กระตุ้นจากกิเลสหรือว่าการเข้าไปมีไปเป็นในอารมณ์ต่างๆนะมันยังไม่มีก็เลยเทียบเคียงเอา นะ นะเพื่อให้กำลังใจ นะ เพื่อให้กำลังใจตัวเราเองนะเออลักษณะแบบนี้แหละมันปฏิบัติดีไหมมันได้ ควบคุมใจได้นะ นะจิต จิตมันควบคุมได้จะได้มีกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติก็จะได้ดูดูไปพัฒนาไป นะ สร้างเหตุนะ นะสร้างเหตุมันโลกธรรมะก็ฟังไป นะฟังบ่อยๆศึกษาบ่อยๆนะ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวปฏิบัติไปเดี๋ยวมันถึงนิพพานเองเลยนะไม่ต้องเอาเลยนะ นะ มันมันถึง มันบรรลุเองเลยนะไม่ต้อง ให้หาเหตุหาผลมันว่าทำแบบไหนมันจะบรรลุ นะทำแบบไหนมันจะสงบหาเหตุหาผล นะ ทำแล้วแต่มันจะบรรลุตอนไหนก็บรรลุ นะ มันก็ เขาว่าซบขี้ร่อง นะนั่งไปภาวนาไปเผื่อมันซบขี้ร่องบรรลุ นะถ้าแบบนั้นก็โอ้ยมันก็ยากเลยนะ นะก็ยาก เพราะนั้นเขาต้องให้มีการศึกษา นะการศึกษาการเล่าเรียน นะ จะได้รู้เป้าหมายว่าเอ๊ะอันนี้เป็นยังไง นะนิพพาน นะวิโมกข์วิมุตติอะไรนี่ก็ มันมีหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรคุยบ่อยๆพูดบ่อยๆศึกษาบ่อยๆให้มันคุ้นเคย นะ บางทีว่าไม่กล้าพูดหรอกเดี๋ยวจะเป็นอาบัติเดี๋ยวจะเป็นการพูดอวดคุณพิเศษนะ นะเดี๋ยวจะขาดจากความเป็นพระนะ พอไม่กล้าไปแตะไม่กล้าไปต้องก็เลยไม่รู้เลยว่า มันคืออะไร นะไม่ไม่ไป ไม่ไปพิจารณาสักทีที่ถามก็ไม่รู้ ไม่ไม่กล้าถาม นะกลัวว่าเดี๋ยวที่ว่าเป็นการอวด คุณวิเศษที่ไม่มีในตนเนี่ยเดี๋ยวจะขาดจากพระเนี่ยสมมติพระพูดนะ เออมันก็จะเป็นแบบนั้น แล้วที่ไม่กล้า เพราะนั้นต้องกล้าพูดที่กล้าคุยกล้าพูด กล้าศึกษา นะวิมุตติเป็นยังไง ความหลุดพ้นเนี่ยนะท่านมีความเห็นว่ายังไงก็ถามกันเลยนะคุยกันนะ เวลาใจมันสงบเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เวลา สมาธินะ มันเป็นยังไงก็ถามกันเลย นะคนรู้ก็เล่าเล่าผิดเล่าถูกออกตัวนี่ผมคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าจักถูกไม่ถูกก็ว่าไป ก็เล่าให้กันฟังไป นะก็จะได้ไปหาเหตุหาผล นะต้อง ต้องสร้างความคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ นะถ้าเราไม่สร้างความคุ้นเคยเลยก็ โอกาสที่จะรู้ที่จะเข้าใจก็ไม่มีหรอก นะเหมือนถ้าอุปมาเนี่ยเหมือนคนอยาก อยากท่องแม่สุคูณเนี่ยแต่ว่าไม่กล้าท่อง นะไม่กล้าไม่กล้าท่อง นะ กลัวว่ามันจะผิดเนี่ยนะไม่กล้าท่องก็เลยไม่ท่องสักทีเลยนะ นะแต่ถ้าคนกล้าท่องท่องผิดท่องถูกท่องอย่างนั้นช่างมันผิดก็ ก็ช่างมันนะท่องบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้เดี๋ยวก็เข้าใจ นะอันนี้ก็อุปมาชั้นใดก็ชั้นนั้นเหมือนกัน นะธรรมที่เป็น ส่วนเบื้องสูงนะธรรมที่เป็นวิมุตติธรรมที่เป็นปรมัตถ์เนี่ย ศึกษาโลดอ่านมันโลดฟังโลดนะฟังเลย นะเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรก็คุยกันเฉยๆนะอาตมาก็เหมือนกันอาตมาก็พูดได้แล้ว นะใครว่า อวดก็ไม่ได้อวดเนาะก็พูดให้ฟังนะ นะ